อะไรอ่ะ ตัวอะไรคะ
ตัวอะไร
คิตตี้เป็นอะไร เป็นกระเป๋าเปล่า
เจ็บป่ะ
แล้วมีสร้อยด้วยไหม
สะพายยังไงสะพายยังไง
เอาสร้อยไหม
เกลสะพายยังไง
อัปเดตการทำงานของดาราสาวแอบิเกลในวันนี้นะคะทุกคน วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งค่ะ ที่น้องเกลแอบิเกลหรือว่าเจเกลของพี่ๆ เอฟ ซี เนี่ย ไปชมแฟชั่นโชว์ในงานแฟชั่นวีคค่ะ เริ่มออกมาก็แสดงความน่ารักให้ทุกคนได้ชื่นชมกันเลยล่ะค่ะ โดยในจังหวะที่ป้าเจี๊ยบเข็นขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะถ่ายรูปบน backdrop ค่ะ เจเกลก็ได้ยกมือไหว้อย่างสวยงามค่ะทุกคนช่วงนี้เจ๊เกลของเราก็ออกงานค่อนข้างจะบ่อยนะคะทุกคนค่ะ และครั้งนี้ก็เป็นการไปดูแฟชั่นโชว์นะ ติดกันเป็นวันที่สามแล้วนะ โดยในในวันแรกก็จะไปกับป้าป้านอตแม่ชมและพี่ยุ วันที่สองก็คือเมื่อวานนะคะ ที่มากับคุณแม่ชมแค่สองคนนะคะ ก็ใส่ชุดน่ารักมากเลยเมื่อวานนะคะซึ่งโชว์ที่เกลไปดูในวันนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นการรวมดีไซเนอร์รุ่นใหม่ที่น่าจับตามองนะคะ ทุกคนค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะเป็นการจัดเป็นเขาเรียกว่าสัปดาห์แห่งแฟชั่น สองพันยี่สิบสี่ นะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าแม่ชมเนี่ยจะพาน้องเกลไปชมแฟชั่นโชว์กี่วันกันแน่นะคะ แต่ที่รู้ๆก็คือเนี่ยตั้งแต่เริ่มมาน้องเกลของเราก็มาติดๆกันสามวันแล้วนะคะและวันนี้นะคะ ทรงผมน่ารักน่ารักนะคะ บายนะคะ บายป้าเอกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่จะทำทรงผมออกมาก็ต้องมีการแบบว่า fitting อะไรกันก่อนด้วยนะ
หนูเกล เอียงผมหน่อยลูก เกลจ๋า ป้าเจี๊ยบ ผมน่ารักมากตรงนี้ เป็นสาวเลย
วันนี้มาชุดคู่กับแม่ชมเช่นเคยนะคะ เป็นชุดสีขาวทั้งคุณแม่คุณลูกเลย วันนี้มัดผมครึ่งหัวติดโบ๊ทเล็กๆนะ น่ารักมาก สวยหวานมากค่ะทุกคน แม้ว่าในระหว่างที่ยืนหน้า backdrop ให้พี่ๆสื่อถ่ายรูปอาจจะมีขรุขระไปบ้างตามประสาเด็กนะคะ แต่ว่าป้าเจี๊ยบก็เอาอยู่ค่ะทุกคนค่ะ ป้าเจี๊ยบผู้เอาเจ๊เกลอยู่เกือบทุกสถานการณ์ค่ะ
อะไรอ่ะ ตัวอะไรคะ ที่เป็นอะไรเป็นกระเป๋าเปล่า ไหนไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่ไหม